ครูขาจากแค่โรงลิเกเล็กๆตอนนี้ครูไปกันใหญ่เลยนะคะขยายใหญ่โตเลย
ใช่ใช่ นี่ศิลปินไงนี่ที่เนี่ยจุดประกายเดี๋ยวมันจะไป
ไปใหญ่เลย
มันจะไป
ค่ะ
ก็บอกว่าอืมเอาละจะทำเป็นโรงเรียนเราจะฝึกมนุษย์ ให้เขามีชีวิตอยู่เจริญเติบโตโดยมีศิลปะ มีทักษะทางศิลปะ
เป็นเครื่องนำทาง
ใช่เพราะทุกคนเนี่ยมันต้องอยู่กับศิลปะแต่งเนื้อแต่งตัวปลูกบ้านนะคะทำงานทำเขียนจดหมายอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีศิลปะในการทำ
ค่ะ
ศิลปะในการพูดจา
หลังจากที่ครูเริ่มว่าเอาล่ะฉันจะต้องสร้างโรงเรียนตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าจะต้องลงทุนเนี่ยเรามีเรามีบัตเจ็ตที่เตรียมไว้เท่าไหร่
ก็เนี่ยไม่ใช่นักลงทุนนะ แล้วก็ตอนทำภัทราวดีเธียเตอร์เนี่ยเราก็เริ่มจากทุน สองแสน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ค่อยๆโตค่อยๆโตไป
ค่ะ
เออพอถึงตรงนี้เราก็บอกโมบอกว่าให้ใช้ดอกเบี้ยแล้วแม่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีบ้านปั้นให้ให้นักเรียนอยู่เนี่ยเป็นบ้านปั้นที่ศิลปินมาปั้นเรียกว่า living art นะคะเพื่อที่จะให้เด็กได้อยู่ในศิลปะ
อือฮึ
เราเห็นว่าศิลปะเนี่ยมาอยู่ได้นะไม่ใช่เอามาแขวนไว้ข้างฝาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำไปทำมาเนี่ยก็ เออมันก็เริ่มเปิดจ้างไอ้นู่นจ้างไอ้นี่โมก็ให้ใช้เงินนะคะเป็นลูกที่ดีอยากให้แม่มีความสุขให้ทำอย่างที่แม่อยากทำก็ไม่ปริปากอะไรเลยจนวันหนึ่งโมมาบอกว่าแม่ตังหมดแล้วนะก็ไปดูที่แบงค์ มันมีอยู่หมื่นบาท
หมายถึงมันกำลังหมดจริงๆ
อ่ะมันหมดจริงๆฮะมันมีอยู่หนึ่งหมื่นบาท
ตั้งตั้งงบในใจไว้ไหมคะครูขาว่าเราเราอ่ะโอเคห้าสิบล้านหรือหรือร้อยล้านเราตั้งตั้งในใจไว้เป็นเลขอย่างนั้น
ก็ประมาณนั้นก็ว่าจะเออไม่น่าจะเกินร้อยล้านนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ไปเรื่อยๆมันก็มันหมดไปทำยังไงดีก็นึกถึงพี่ติ๋มมีพี่สาวอีกคนหนึ่งซึ่งพี่ติ๋มเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็พี่ติ๋มก็ก็ทำธุรกิจแต่เรานี่ทำศิลปะ
ถ้าถ้าเทียบความเป็นนักธุรกิจระหว่างพี่ติ๋มกับกับพี่โม
โอ้พี่ติ๋มเหนือชั้นกว่าเยอะ
ชั้นครู
ชั้นคร
ชั้นคูรู
เลยแล้วก็โทรไป ก็รวบรวมความกล้าเลยนะเพราะไม่เคยขอยืมตังค์ใคร ก็บอกพี่ติ๋มขอยืมตังค์หน่อย ถ้าถามเท่าไหร่ก็บอก สักห้าสิบล้าน <laughs> พี่ติ๋มก็หัวเราะกิ๊ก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 แล้วถามว่าเมื่อไหร่พรุ่งนี้ <laughs> ก็ก็เงียบนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งแล้วก็นึกอืม แย่ละคงไม่นั่นประเดี๋ยวพี่ติ๋มก็บอกว่า พรุ่งนี้มาเอา
โอ้ย
เราก็บอกว่าคือตรงนั้นเนี่ยคือคือ คือเหมือนเหมือนคนตกนรกแล้วเราถูก ดึงขึ้น
หิ้วขึ้นมา
แล้วก็ถามพี่ติ๋มแบบทำไม พี่ติ๋มก็บอกว่า แม่สั่งไว้ว่าถ้าน้องเล็กเดือดร้อนให้ช่วย แล้วก็บอกเอ๊ะแม่ไม่เคยสั่งเราเลยนะว่าพี่ติ๋มเดือดร้อนให้ช่วย <laughs> แล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยต้องดูคนเป็นแน่ๆเลย แล้วก็ แล้วต้องบอกว่าพี่ติ๋มเนี่ยเป็นนักธุรกิจแล้วก็ คือคือเรื่องเงินขนาดนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ แล้วแม่สั่งไว้ให้ช่วย แล้วก็ช่วยแค่ หนึ่งนาทีที่เธอคิด ก็ช่วยแต่บอกนี่มันเป็นเมตตาจิตที่บอกว่า มันมาจากไหนก็ต้องบอกว่า
อืม
บารมีแม่สอนไว้
ค่ะ
นะคะบารมีแม่สั่งสอนไว้ เออ ว่าโรงเรียนจะต้องสำเร็จแน่ๆก็ก็มีความหวังขึ้นมา
งั้นแบบว่านะคะในมุมมองของนักธุรกิจเนี่ยคงจะเห็นแล้วว่าการทำโรงเรียนที่ครูกำลังทำเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตได้แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ติ๋มมองเห็นเนี่ยหน่วมเข้าใจว่าคงจะเป็นประโยชน์กับลูกหลานของอีกหลายๆคน
ค่ะคือพี่ติ๋มพูดขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้มีกำลังใจว่าเออจะทำต่อเพราะว่านักธุรกิจขนาดนั้นนะเราบอกว่าเล็ก นี่คือโปรเจกต์แรกของเล็กที่พี่ติ๋มคิดว่ามีสาระมากที่สุด แล้วก็จะทำให้ เธออยู่ได้แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของเธออยู่ได้ และศิลปศาสตร์ก็อยู่ได้
ครูรู้สึกยังไงคะที่พี่สาวเราคนหนึ่งเนี่ยมองสิ่งที่เราทำแบบนี้
ก็ ถูกวิเคราะห์แล้วโดย เอ็กซ์เพรส เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเป็นหนี้แบงก์เป็นหนี้ใครไม่เป็นไรต้องทำให้เสร็จ
มัธยมศึกษาหัวหินแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวต้นไม้ก็กำลังแตกช่อแตกใบนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยเพิ่งสร้างได้เสร็จใหม่ๆนี่เองแล้วเราจะพาให้คุณผู้ชมนะคะไปดูบริเวณทั้งหมดของบริเวณโรงเรียนนี้โดยมีเจ้าของโรงเรียนพาเราไปค่ะและตรงนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นบ้านของครูเล็กนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับครูเล็กกันก่อนค่ะ มาแล้วค่ะครูขามาถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่อยู่ในอยู่ในยูนิฟอร์มนี้ทุกวันไหมคะ
ใช่ประมาณเนี่ยรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าครูต้องเดินทั้งวัน
ค่ะใส่ส้นสูงไม่ได้นะที่นี่มันกรวดทั้งนั้น
นะคะนี่หลังนี้จะเป็นบ้านพักของของครูเองทุกวันนี้เนี่ยใช้อยู่อาศัยได้แล้ว
อืม ใช่แล้วก็บุ้งเป็นคนออกแบบให้นะคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมองได้รอบเพราะฉะนั้นใครอยู่ที่ไหนเนี่ยเป็นหอบัญชาการ
ค่ะ ก็ลอดลอดสายตาไปไม่ได้เลย
ไม่ได้ก็จะใช้เสียง <laughs> ไปไหน
แผด แผดเสียงออกไป
อะไรอย่างเงี้ย โรงนี้จะบอกว่าเป็นโรงละครมีรูแล้วมันใช้ลมธรรมชาติเห็นไหม
อ๋อไม่มีแอร์
ไม่มีอ่ะแต่มันใช้ลมแล้วดูสิมันเย็นมา
โอ้โห ครูนี่นี่เป็นความฝันเลยนะคะหนูแบบว่าถ้าใครที่เป็นนักแสดงบรรดาพวกแสดงละครต่างๆอะค่ะหนูแบบว่านี่คือความฝันอันนี้เป็นเวทีนะคะ
อืม ใช่เวทีจะยกก็ได้จะแพลตฟอร์มจะยังไงก็จะปรับเปลี่ยนได้
อ๋อ
หาเทคโนโลยีอะไรแล้วก็พร้อมหมดทุกอย่าง
คือแสงเสียง
ค่ะวิดีโอ
ค่ะ
เรามีสี่ห้าตัวที่จะ
ว้าว
ที่จะทำอะไรก็ได้
เห็นครูบอกว่านักเรียนของโรงเรียนภัทราวดีมัธยมศึกษาหัวหินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้กับโรงละครนี้จริงๆนั่นหมายถึงเขาจะเรียนอย่าง
ค่ะ ค่ะ เขาจะมาฝึกงานที่นี่
อ๋
ค่ะเขาจะทำงานที่นี่
อ
ฝึกงานกับมืออาชีพเลย
ค่ะ
เพราะเราทำทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะคะตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็จะมา จะเป็นแสงเสียงคอสตูมฉาก หรือว่า เดินตัวขายตั๋วทำบัญชี แสดงเป็นตัวประกอบเป็นตัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเผื่อว่าใครไม่ไม่นั่นจริงๆก็ไปเสิร์ฟอาหาร <laughs> ไปทำอาหารไปขายอาหาร
คือใครชอบส่วนไหน
อืม
ของธุรกิจนี้ทั้งหมด
เออธุรกิจอะไรก็ได้
คือสามารถที่จะไปเรียนรู้จริงๆได้
ค่ะ
อันนี้คือการเกื้อกูลกันระหว่างโรงละครแล้วก็โรงเรียนสามารถเรียนรู้ไป
และชุมชน
และชุมชนด้วย
ค่ะ
ถ้างั้นเราไปดูห้องเรียนกันค่ะ